ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
เฮ้ ไม่จำเป็นจะต้องไร้สาระ เยียนตั้งคุ้มกันหัวหน้าตระกูลซูออกไป ปีศาจพวกนี้มองว่าเราเป็นแค่คนละสายพันธุ์พวกมันไม่ยอมปล่อยเราไปแน่ ขอรับ
งั้นก็มาสู้กัน สู้หลาน เจ้าไปจัดการผู้นำ ได้เลย
ใครก็ตามที่ขวางทางข้าจะต้องตาย ย่า
คิดจะหนีหรือ ดูข้างหลังข้าสิ คิดว่าจะหนีไปไหนได้
ผู้พิทักษ์สูงสุดทุกคนปกป้องหัวหน้าตระกูลซูด้วยพลังทั้งหมดของเจ้า เจ้าไม่ใช่ผู้พิทักษ์สูงสุดไม่จำเป็นจะต้องต่อสู้จนตายหากเจ้าสามารถฝ่าไปได้ก็จงหนีไปซะ
ลอลินหุย หืม แย่แล้วปีศาจนั่นกำลังมุ่งหน้าไปหาท่านพ่อ ท่านพ่ออาจจัดการได้แต่โยเซีย ย่อ แย่แล้ว ย่อ เอ๊ะ ข้ารู้ว่าเจ้ากังวลเกี่ยวกับซูโยเซีย แต่พ่อของเจ้าคุ้มครองนางอยู่ ดูแลตัวเองก่อนเถอะธงมาสเตอร์ แต่ว่า ย่า
เหยียนตากับเหยียนตั้งต่างก็ติดพันอยู่ตอนนี้เราสามารถเปิดใช้งานค่ายกลเพื่อจัดการกับพวกมันได้เท่านั้น นักปรับแต่งอาวุธทุกคนจงฟัง เปิดใช้งานค่ายกลสังหารก้าวขอบสวรรค์เดี๋ยวนี้ ย่อ เข้าประจำตำแหน่งของเจ้า ชักดาบของเจ้าออกมา ขอรับ
เจ้าคิดว่าแค่ค่ายกลดาบสามารถหยุดข้าได้งั้นเหรอย่า โอ้ มีพลังไม่เบาเลยนี่ แต่ค่ายกลนี้ดูเหมือนจะต้องใช้คน9 คนไม่ใช่เหรอ มีเพียงแค่8 คนเท่านั้นเป็นข้อบกพร่องที่สำคัญเลยนะ
หนึ่งในผู้ปรับแต่งอาวุธตายไปก่อนหน้านี้ดังนั้นการสร้างค่ายกลนี้จึงถูกบังคับเล็กน้อย
มาดูกันว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหนย่า
ทุกคนยึดพื้นที่ของเจ้าเอาไว้
ท่านพ่อข้ามาช่วยแล้ว
หืม หวนเอ๋อ เจ้ามาทำอะไรตรงนี้กลับไปซะ
ฆ่าตัวตายชัดๆไอเด็กนี่ไม่ฟังกันเลยแฮะ เป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยมเลยไม่ใช่เหรอ พวกเขาไม่รู้ว่าความกลัวมันเป็นยังไง หากเจ้าอยากตายกันนัก ก็ด่าหน้ากันเข้ามาเลยย่า
ขวนเอ๋อออกมาจากที่นี่
ฮึบ โทมัสเตอร์
เด็กคนนั้นสละตัวเองเพื่อคนเอ๋ออย่างนั้นเหรอ
ไม่นะ ใครก็ตามที่อยู่ต่ำกว่าสวรรค์ชั้น8ของฝั่งอื่น ไม่สามารถทนต่อเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่เด็กหนุ่มมนุษย์คนนี้ยังยืนหยัดอยู่ได้อย่างนั้นเหรอ ฮึบ เปลวไฟของเจ้าไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่ เป็นไปได้ยังไง เขาดูดซับเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ โทมัสเตอร์ ข้าไม่เป็นไร ทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำเถอะ
ขวนเอ๋อรับนี่ไป เจ้าจะต้องรับผิดชอบต่อตำแหน่งสุดท้ายของค่ายกล
มันคือ ดาบแสวงจันทรา ดาบบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นของหัวหน้าตระกูลซู ท่านพ่อมันจะคิดว่าข้าไร้ประโยชน์แต่ตอนนี้ ในที่สุด เขาก็ยอมรับข้าแล้วงั้นเหรอ ท่านพ่อ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง อย่า ฮึ อย่าคิดเพียงแค่เพราะค่ายกลสมบูรณ์แล้วเจ้าจะพักผ่อนได้ง่ายๆนะ ตะวันสีทองส่องล่า พลังของลูกกลมๆสีทองนั่นต้องมีอย่างน้อย1,000 เมกะตันศักดิ์สิทธิ์
นางกำลังปลดปล่อยกระบวนท่าที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก ทุกคนเรียกสมบัติจากฝั่งอื่นของเจ้าออกมาเร็วเข้า
ไข่มุกเรืองแสงเยือกแข็ง เพลิงบัญชา
หินแผดเผาตะวัน
ตายไปซะย่า
เปลี่ยนค่ายกลเป็นเกาะดำ9ลูกบาศก์
ฮึ จะเป็นไปได้ยังไงที่เจ้าจะสามารถทนต่อแสงตะวันสีทองสองล่าได้ แล้วสามคนนั้นล่ะ ฮึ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  ย่า ค่ายกลเริ่มจะแตกแล้ว ความแข็งแกร่งของปีศาจนั่นน่าเกรงขาม แม้ว่าค่ายกลจะคงอยู่ได้อีกสักพัก แต่มันก็จะพังในที่สุด การควบคุมดวงตาค่ายกลเป็นเรื่องยากงั้นเหรอ ก็ไม่เชิงขอรับ เพียงแต่ว่าสมบัติอีกฝั่งหนึ่งของข้านั้นไม่แข็งแกร่งพอที่จะให้พลังงานแก่ดวงตาค่ายกลให้มากขึ้นขอรับ หยุดก่อน ให้ข้าลองดู ขอรับ ได้เลยขอรับ โทมัสเตอร์ ใช้ดาบของข้าสิขอรับ ไม่จำเป็น ข้ามีอยู่แล้ว ข้าจะใช้ดาบอสรพิษพุ่งทะยานเลียนแบบก่อน เพื่ออำพรางมันในตอนนี้ หากไม่ได้ผล ข้าขอใช้ของแท้ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
มันคือเหยียนตั้งเขาตายแล้ว
ข้าจัดการผู้พิทักษ์สูงสุดคนนี้แล้ว ตอนนี้ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ ท่านพี่ ค่ายกลนี้ คงทนได้อีกไม่นานแล้วล่ะ ดี ผู้พิทักษ์สูงสุดตายแล้ว และค่ายกลนี้ก็พยายามดิ้นรนเพื่อหยุดปีศาจเพียงแค่ตัวเดียว นับภาษาอะไรกับสองตัว เราไม่สามารถปกป้องได้ต่อไปแล้ว หัวหน้าตระกูลซู ค่ายกลขนาดใหญ่นี้ไม่มีรูปแบบโจมตีหรอกเหรอ เราไม่สามารถนั่งรอความตายได้หรอกนะ
เขาพูดถูก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เราทุกคนจะพินาศ เราจะต้องสู้แม้ว่าจะต้องตาย เปิดใช้งานรูปแบบการโจมตีก้าวดาบ เปลี่ยนค่ายกล ย่า
พลังลำแสงจากดวงตาค่ายกล มันกำลังอัดแน่นอยู่ในดาบ ถึงเวลาใช้ดาบอสรพิษพุ่งทะยานของแท้แล้ว
ก้าวดาบฟาดฟัน ไป เดี๋ยวนะ แสงดาบนั่นดูแตกต่างออกไป นั่นคือ อาวุธวิญญาณ
เป็นไปได้ยังไง สิ่งที่ค่ายกลสังหารเก้าขอบสวรรค์กำหนดไว้ในการเคลื่อนไหว คือรัศมีของดาบ เป็นไปไม่ได้ที่อาวุธวิญญาณจะเข้าสู่ค่ายกลได้ ตะวันสีทองส่องล่าย่า อะไรนะเรื่องแบบนี้เป็นไปได้ยังไงอ้า
ถ้ามันเป็นอาวุธวิญญาณจริงๆ วิญญาณของอาวุธแบบไหนที่จะมีพลังมหาศาลขนาดนั้น หรือว่าจะเป็นเขา ไม่ อาวุธที่เขาถืออยู่ เป็นเพียงแค่ดาบอสรพิษพุ่งทะยาน
การใช้ดาบอสรพิษพุ่งทะยานเพื่อควบคุมผนึกดาบในครั้งนี้ ให้ผลที่แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง มันเป็นอิทธิพลของค่ายกลนี้งั้นเหรอ หรือมันเป็นวิญญาณอสรพิษในดาบอสรพิษพุ่งทะยานที่ควบคุมผลกันนะ
เอ๊ะ ท่านหลอดเหยียน ท่านเป็นอะไรหรือไม่ ท่านหลอดเหยียนตั้งเขา ข้ารู้แล้ว อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นตอนนี้ ข้าได้กำจัดปีศาจนั่นไปแล้ว มาใช้โอกาสนี้หลบหนีกันเถอะ ธงมาสเตอร์ของคนคนนั้นมีภูมิหลังที่พิเศษอย่างแน่นอน แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะเจาะลึกถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น
อาวุธวิญญาณที่ธงมาสเตอร์เพิ่งจะออกมาไม่ใช่ของเลียนแบบ เขาแสดงความสนใจอย่างมากต่อดาบอสรพิษพุ่งทะยานตอนซื้อมา หรือว่า เขาเป็นเจ้าของของจริงงั้นเหรอ เป็นนางอีกแล้ว ผู้หญิงที่ลงมาเหนือเมืองเมคาคลาม
นางคือ นายหญิงแห่งหลังศักดิ์สิทธิ์ของอีกาทองคำ แม่นางฟีนิกซ์
หินเงา ส่งมาซะ
นางทำลายค่ายกลดาบนับไม่ถ้วนด้วยการฉายภาพ พลังของนางไม่อาจจินตนาการได้ เราต้องหนี หินเงาได้ถูกหลอมละลายแล้วและถูกเก็บไว้ในขวดอันบริสุทธิ์นี้
ยอดเยี่ยม
ขวดว่างเปล่าทุกคนหนีเพื่อเอาชีวิตรอด
การส่งผ่านเสียงของกันที่แท้จริง อะ กล้าเล่นลูกไม้กับข้า เจ้า กำลังล้นหาที่ตาย